ยุยิ่งยืนนานทรงปราศจากโรคสุขิโต ตุปรมินทมหาราชาสราชินี ขอความสุขสวัสดี จงมีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง กิจอันสำเร็จการงานอันสำเร็จลาภอันสำเร็จและชัยชนะตลอดกาล ปรมินทมหาราชวรัสสราชินียาสหภวตุสัพพทาน จงมีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในการทั้งปวงเทอญขอถวายพระพร สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิดข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่คุณบิดาและมารดา คุณครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายและเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายรวมทั้งท่านผู้มีพระคุณที่ได้ให้อาหารและปัจจัยสี่แก่ข้าพเจ้าข ท่านผู้มีคุณทั้งหลายเหล่านั้นจงเป็นผู้มีความเจริญในธรรมะของพระพุทธเจ้าคิดและหวังสิ่งใด ขอสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นจงสมความปรารถนาทุกประการเทอญข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลายที่ปกปักรักษาข้าพเจ้าและเทพเจ้าทั้งหลายทั่วสากลพิภพ และพญายมราชท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระธรณีพระคงคา พระเพลิงพระพายเจ้าที่เจ้าทางเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าถ้ำเจ้าป่าเจ้าเขา เปรตอสุรกายผีสางนางไม้ และสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสารและณสถานที่แห่งนี้ขอจงมารับกุศลผลบุญอันนี้อันข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำแล้วด้วยดีในครั้งนี้ด้วยเทอญข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ทุกทุกพระองค์ขอจงทรงพระเกษมสำราญทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนานขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยส่งผลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เข้าถึงซึ่งธรรมอันเลิศสติอันเลิศสมาธิอันเลิศทรัพย์อันเลิศสุขภาพอันเลิศอายุอันเลิศปัญญาอันประเสริฐจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าในชาติปัจจุบันนี้เทอญ คุกเข่ากราบพระ พระพุทธเจ้าทรงพระคุณอันประเสริฐ
พระพุทธเจ้าทรงพระคุณอันประเสริฐ
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
พระธรรมทรงพระคุณอันประเสริฐ
พระธรรมทรงพระคุณอันประเสริฐ
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
พระสงฆ์ทรงพระคุณอันประเสริฐ
พระสงฆ์ทรงพระคุณอันประเสริฐ
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
ที่พึ่งอื่นใดในโลกข้าพเจ้าไม่มี
ที่พึ่งอื่นใดในโลกข้าพเจ้าไม่มี
ด้วยเดชแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง
ด้วยเดชแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง
ข้าพเจ้าผูกความรักษา
ข้าพเจ้าผูกความรักษา
ขอความสวัสดีมีมงคล
ขอความสวัสดีมีมงคล
จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์